สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำการออกแบบภาพไอโซเมตริกโดยการใช้โปรแกรม TinkerCAD เบื้องต้นด้วยกันนะคะโดยเจ้าโปรแกรม TinkerCAD นะคะเป็นโปรแกรมที่สามารถออกแบบใช้งานได้ฟรีบนเว็บเบราว์เซอร์นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องเปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่เราถนัดนะคะแล้วเราก็พิมพ์ไปในช่องเว็บตรงนี้ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทิงเกอร์แคด ดอท คอม นะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโออีกทีนึงนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องทำการล็อกอินก่อนค่ะ ไอ ดี Account ของการล็อกอินนะคะ ก็จะใช้ Google แล้วก็ Apple ไอ ดี นะคะ หรือ หรือจะใช้เป็นอีเมล หรือว่าสมัครการเข้าใช้งานก็ได้นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็น Account Google นะคะ พอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพบกับหน้าต่างนี้นะคะ ที่ให้เลือกโหมดการออกแบบงาน Design วันนี้เราจะใช้เป็นโหมด สามดี Design นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นตัวอย่างภาพไอโซเมตริกที่เราได้ทำการออกแบบไว้แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็กดคำว่า New ค่ะ สามดี Design เราก็จะได้หน้าต่างการออกแบบงานแบบนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งตัวโหมด สามดี Design นะคะ ก็จะมีภาพ สาม มิติ ที่ให้เราเลือกใช้งานได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ โหมดวันนี้ที่เราจะใช้เป็นโหมด Basic Shape นะคะทุกคน ภาพ ไอโซเมตริก เราก็จะเริ่มจากการนำกล่องมา หนึ่ง กล่องนะคะ ตัวเครื่องมือของเรานะคะ ถ้าใครที่ไม่ถนัดใช้เมาส์นะคะ ให้กดตรงนี้ คลิกค้างไว้ แล้วก็เลือกมุมมองได้นะคะ Top ก็คือด้านบน Left คือด้านซ้าย Right คือด้านขวา Front คือด้านหน้า และ Bottom ก็คือด้านล่างนะคะทุกคน ส่วนรูปบ้านตรงนี้ รูปแบบ Home View จะเป็นรูปแบบมุมมองแบบปกตินะคะ ตัวนี้จะเป็นซูมเข้ามาให้เรามองได้ถนัดถนัด บวกเป็นการซูมออก บวกเป็นการซูมเข้านะคะทุกคน แล้วก็เครื่องหมายลบเป็นการซูมออก อันสุดท้ายก็จะเป็นมุมมองแบบแบนนะคะ กล่องสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะทุกคน เราสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบของเราเลย ตัวรูปแบบชิ้นงานนะคะ นี่เราก็จะใช้เป็นสีม่วงแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะ ภาพแรกที่เราจะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือภาพนี้กันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากตัวฐานของเจ้าตัวภาพไอโซเมตริกภาพนี้ก่อนเลย ตัวฐานนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สี่สิบ บวกกับ ยี่สิบ เท่ากับ หกสิบ นะคะ ความลึกจะอยู่ที่ หกสิบ บวก สามสิบ ตรงนี้เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ ก็แสดงว่าความกว้างของเราก็คือ หกสิบ ถ้าใครไม่ถนัดลากแบบนี้นะคะ ก็คลิกไปที่ตัวเลขหนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ขนาดที่เราต้องการลงไป แล้วก็กด enter หนึ่งครั้งค่ะ ขนาดความลึกอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วเราก็ขยับให้มันอยู่ในมุมมองที่พอดีกับสายตาของเรานะ อ่า เราก็จะได้รูปร่างกล่องฐานของเรามาแล้วหนึ่งกล่องนะคะ ต่อไปค่ะ กล่องฐานด้านบนนะคะ ความกว้างจะเท่ากับกล่องตัวฐานของเราก็คือขนาด หกสิบ นะคะ ความกว้าง ความสูงเท่ากับ สี่สิบ ความลึกอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ ทุกคน เราก็เพิ่มกล่องของเรามาหนึ่งกล่อง เป็นสีเหมือนกัน ทุกคนไม่ต้องเปลี่ยนสีตามแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำการขยับขึ้นมาด้านบน เราจะขยับให้ขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบ กำหนดขนาดความกว้างอยู่ที่ หกสิบ ความสูงเท่ากับ สี่สิบ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาขยับให้เขาอยู่ตรงกันนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการทำช่องว่างตรงนี้นะคะ ความลึกจะอยู่ที่ สามสิบ ความกว้างจะอยู่ที่ ยี่สิบ เราก็จะใช้กล่องแบบโปร่งตรงนี้มาวางไว้ที่มุม แล้วก็กำหนดขนาดความลึก ความลึกอยู่ที่ สามสิบ แล้วเราก็ทำการครอปชิ้นงานของเรานะคะ แล้วก็กดเครื่องมือตรงนี้ คำว่ากรุ๊ป นี่นะคะ เราก็จะเห็นเป็นช่องว่างตามที่เราต้องการเลย ในการกรุ๊ปชิ้นงานนะคะ เราจะไม่สามารถแก้ไขชิ้นงานของเราได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากแก้ไขนะคะ ก็ให้ครอปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็กดที่เครื่องมือ ungroup นะคะ แบบนี้เราก็จะสามารถแก้ไขชิ้นงานของเราได้เหมือนเดิมนะคะ นอกจากจะเปลี่ยนสีได้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็ยังสามารถเปลี่ยนชิ้นงานของเราให้เป็นแบบโปร่งแบบนี้ได้ด้วยค่ะ เราก็จะเห็นลักษณะภายในของชิ้นงานเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ภาพไอโซเมตริกเบื้องต้นของเรานะคะ หนึ่งภาพ ภาพต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพฉาย เราจะให้นักเรียนทุกคนนะคะนำภาพฉายมาประกอบเป็นภาพไอโซเมตริกโดยการใช้โปรแกรม TinkerCAD ในการออกแบบนะคะ ขออนุญาตลบชิ้นงานตัวนี้ออก ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะทุกคน วิธีแรกนะคะ เราจะมาสร้างฐานด้านล่างกันก่อนนะคะ ลักษณะของภาพฉายนะคะ ภาพแรก ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าของชิ้นงาน ภาพที่สองจะเป็นมุมมองภาพด้านข้างของชิ้นงาน และภาพที่สามนะคะ จะเป็นมุมมองลักษณะด้านบนของชิ้นงานนะคะทุกคน ลักษณะความลึกของชิ้นงานเราดูจากภาพด้านข้างนะคะ ตรงนี้กำหนดขนาดไว้ที่ สี่สิบ นะคะ ขนาดความกว้างเราก็จะมาดูจากภาพด้านบนนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบ คูณ สาม เท่ากับ หกสิบ เพราะฉะนั้น ความกว้างของชิ้นงานจะอยู่ที่ หกสิบ ความลึกของชิ้นงานจะอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ อ่ะ นี้นะคะ แล้วก็ขยับมาให้พอดีกับเรา อ่ะ ต่อไปนะคะ ตัวกล่องด้านบนนะคะ กล่องด้านบนมีขนาดความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ ถ้าถามว่าทำไมลักษณะของกล่องด้านบนอยู่ที่ขนาด ยี่สิบ ตรงนี้ฐานด้านล่างของเราอยู่ที่ สี่สิบ ขนาดกำหนดบอกมาแล้ว ตรงนี้จะเป็นเส้นแบ่งครึ่งนะคะ เส้นจางๆ ตรงนี้ก็คือเส้นแบ่งครึ่ง เราก็เอา สี่สิบ มาหารครึ่งหนึ่งก็เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ความสูงของตัวกล่องด้านบนจะอยู่ที่ สี่สิบ ความสูง สี่สิบ ความกว้าง กว้างเท่ากัน หกสิบ อันนี้กล่องก็ยกมาให้เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ความลึกของชิ้นงานเท่ากับ ความลึกของชิ้นงานเท่ากับ ยี่สิบ แล้วเราก็มาจัดให้เขาอยู่ตรงกันนะคะ อ่าเราจะได้รูปกล่องในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะในลักษณะชิ้นงานตรงนี้ ทุกคนจะเห็นช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมคะ ช่องว่างตรงด้านฐานของเขาในมุมมองด้านหน้า ด้านฐานตรงกลางก็จะเป็นช่องว่างทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำมาใส่ นำกล่องโปร่งมาใส่ตรงกลางนี้นะคะทุกคน แล้วก็กำหนดขนาดความลึกอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ เพราะว่าตัวความโปร่งตรงนี้จะไม่เห็นภาพด้านหลังของชิ้นงานเลย ก็จะเท่ากับลักษณะความลึกของตัวฐานอยู่แล้วนะคะ กำหนดขนาดความกว้างของกล่องจะอยู่ที่ ยี่สิบ มองจากภาพด้านบนนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ ช่องว่างของตัวกล่องด้านบนนะคะ เราก็มาจัดให้ตรงกันนะ อ่ะ เมื่อเรามั่นใจแล้วนะคะ เราก็ทำการกรุ๊ปชิ้นงานเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือภาพด้านหน้าของชิ้นงานก็คือภาพนี้ แล้วก็ด้านข้าง ก็จะออกมาในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ด้านบน ก็จะเป็นลักษณะนี้ เท่ากันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการเซฟชิ้นงานของเรานะคะ ไปที่ Export ค่ะ ตัวไฟล์ for สาม ดี Print นะคะ ตรงนี้ก็ใช้เซฟเพื่อเซฟเป็นภาพ สาม ดี นะคะ สามารถเลื่อนดูมุมมองของภาพ สาม มิติที่เราเซฟไปได้นะคะ แล้วก็นำไปปริ้นกับเครื่องปริ้น สาม ดี ได้นะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะ การเซฟเป็นรูปภาพก็สามารถทำได้นะคะ กดไปที่ Send to นะคะทุกคน แล้วเราก็จะเห็นหน้าต่างนี้ขึ้นมา แล้วเราก็กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถดาวน์โหลดรูปภาพได้เลยค่ะ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การออกแบบภาพไอโซเมตริกเบื้องต้นโดยการใช้โปรแกรม TinkerCAD นะคะ ผู้ที่เริ่มต้นการเรียนรู้นะคะ ก็สามารถมาเรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ